สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ All in อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ตี 2ค่ะแมนยูจะมีโปรแกรมไปเยือนลียงในถ้วย europa league นัดแรกนะคะสำหรับเกมนี้ก่อนเกมนี้ต้องบอกว่าดราม่าล้นๆเลย เพราะว่ามันมีประเด็นที่นักข่าวไปถาม Nemanja Matic ซึ่งเป็นอดีตนักเตะเก่าของแมนยูที่ตอนนี้อยู่กับลียงนะคะ คือนักข่าวเขาพูดประมาณว่า คนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ Onana นั้นบอกว่าเหมือนกับว่าแมนยูนั้นเป็นทีมที่ดีกว่า แล้วมาติชเหมือนมีอาการของขึ้นนิดหน่อย ลักษณะที่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เวลาคุณพูดอะไรเนี่ย คุณก็ต้องมีข้อมูลนิดนึง ซึ่งคุณรู้ไหมว่าตัวผมเนี่ยให้เกียรติทุกคนนะ แต่สำหรับเรื่องนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูเนี่ย คุณก็ต้องระวังในสิ่งที่คุณพูดออกไป ถ้าเกิดคุณเป็น DKR เป็นชไมเคิลเป็นฟานเดอร์ซาร์เนี่ย คือตัวผมก็คงจะกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะ แต่ตามสถิติเนี่ย ถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรของยุคนี้ คุณก็ควรที่จะพิสูจน์ตัวเอง แสดงศักยภาพของตัวเองเป็นอันดับแรก ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในเกม นี่คือสิ่งที่ Nemanja Matic ให้สัมภาษณ์ก่อนการแถลงข่าว ขณะที่ Onana พอทราบเรื่องนะคะ ก็โต้ตอบกลับไปโดยบอกว่าคือผมเนี่ยไม่เคยที่จะไม่ให้เกียรติสโมสรอื่นนะ แล้วก็รู้ด้วยว่าเกมที่จะเจอกันเนี่ย มันจะต้องเป็นเกมที่ยาก ต้องเป็นเกมที่เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เราโฟกัสไปกับการโชว์ฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งเพื่อให้แฟนๆภาคภูมิใจ และอันนี้ที่เด็ด เขาบอกว่าผมน่ะเคยคว้า trophy กับทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่บางคนนั้นไม่สามารถพูดประโยคนี้ได้ ก็คือว่า Nemanja Matic นั้นไม่เคยคว้า trophy แชมป์กับ manchester united นะคะ ซึ่งในปีที่แมนยูได้แชมป์ europa league ตอนปี 2017 ตอนนั้น Nemanja Matic ยังไม่ได้ย้ายมาร่วมทีม เอาล่ะ ทีนี้เรื่องก็ต้องไปถึงมือกุนซืออย่างอโมริมนะคะ ที่ออกมาเคลียร์สถานการณ์ให้มันเบาบางลงโดย เอาจริงๆทุกคนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนักข่าวนี่แหละตัวดีที่เป็นคนไปเสี่ยมนะคะ เพราะว่าอโมริมเนี่ยเขาบอกว่าคือถ้าคุณได้ดูสิ่งที่ Onana พูดเต็มๆแล้วเนี่ยมันจะต่างออกไปเลย เพราะว่าประโยคแรกเนี่ย Onana พูดว่าลียงคือทีมที่ดีมากๆแล้วบางทีนักเตะอีกฝ่ายซึ่งก็หมายถึง Nemanja Matic นั้นอาจจะไม่ได้ฟังตัวเต็ม แล้วมันก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิด ผมรู้ว่าเนมันยานั้นเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นแค่เกมนัดหนึ่งนะคะ ก็นั่นแหละถ้าไปดูในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นว่านักข่าวนะเป็นคนถาม Nemanja Matic ไป ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ยกทุกประโยคที่ Onana พูดเอามาใช้ในการถามคำถามนะคะ เรื่องราวมันก็เลยเป็นแบบนี้ ยังไงก็ตามเกมกับลียงคืนนี้สนุกแน่นอนนะคะ แล้วก็อัปเดตกันหน่อยค่ะสำหรับรายชื่อนักเตะที่กลับ คืนทีมเป็นข่าวดีนะคะสำหรับคอบบี้เมนูก็กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดนี้แล้วนะคะ รวมไปถึงลุคชอด้วยก็กลับมาตั้งแต่เกมที่เจอกับซิตี้ได้เห็นการวอร์มข้างสนามแต่เกมนั้นก็ไม่ได้ลงมานะคะ ส่วนมัสไทเดลิกก็ยังไม่มีชื่อเพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่เล่นกับฟอเรสต์นะคะเอเดนเฮเวนโทบี้คอริเยอร์ก็ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้ ในส่วนของดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นมาในชุดนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีเจเดนคามาซันแล้วก็แจ็คมัวเฮาส์ด้วยปอก็ยังไม่เคยเห็นฟอร์มของน้องสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าต้องพยายามดันเด็กๆขึ้นมาด้วยนะคะ ทีนี้มาดู 23 รายชื่อนะคะที่ส่งไปเนาะว่ามีใครกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสรุปรวมๆนะคะ อย่างผู้รักษาประตูก็เอาไทเบนดี ทอมฮีตัน Onana ซึ่งก็มีการยืนยันแล้วว่า Onana จะได้ลงเฝ้าเสานะคะ ส่วนกองหลังก็จะมี แฮร์รี่อามาส ดาโล แพทริกโดกู คามาซัน แล้วก็คูคอนกี้ คนนี้ก็มีชื่อสำรองในเกมที่เจอกับซิตี้เหมือนกัน ตอนนั้นก็นึกหน้าไม่ออก แต่ว่าก็เป็นเด็กที่ถูกดันขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะคะ วิกตอร์ลินเดเลฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ นูแซมมัสตราอุย ลุคชอ เลนี่โยโรนะคะ ส่วนกองกลาง คาเซมิโล คริสเตนเอริกเซน บรูโน่ เฟอร์นันเดส คอบบี้เมนู แจ็ค มัวเฮาส์ เมสันเมาส์ มานูเอล อูกาเต้ ก็เดี๋ยวลุ้นกันด้วยว่าเมสันเมาส์จะได้ลงออกสตาร์ตตัวจริงสำหรับเกมนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเกมที่แล้วลงมาเป็นสำรองนะคะ ส่วนตัวรุกก็จะมีอเลฮานโด กรานาโช รัสมุส ฮอยลุน โยชัวเซิร์กซี สิ่งที่ต้องลุ้นกันคือหน้าเป้าจะเป็นโยชัวเซิร์กซีหรือเปล่าสำหรับการได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เดี๋ยวคืนนี้รู้กันตี 2ค่ะ